กิจกรรมในวันนี้นะคะก็ได้ช่วยส่งเสริมในส่วนที่เรายังขาดตกบกพร่องนะคะ ในส่วนของการพัฒนาบุคลิกภาพในเรื่องของการพูดออกสู่ชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพที่เรามีอยู่แล้ว ให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมอบรมโดยนะครับได้ความเอื้อเฟื้อจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับให้ผมและก็ผู้เข้าอบรมในวันนี้นะครับได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการพูดต่างๆนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะนำไปพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาในหน่วยงานรวมถึงสามารถที่จะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับโอกาสนี้ก็ขอชื่นชมทีมงานไม่ว่าจะเป็นคณะอาจารย์นะครับรวมถึงคณะผู้เข้าร่วมในการประชุมในวันนี้
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆค่ะแล้วก็ครอบคลุมกับทุกๆคนนะคะเนื่องจากวันนี้เนี่ยก็จะมีแค่ตัวแทนที่มานะคะถ้ามีการจัดกิจกรรมตรงนี้บ่อยๆมากขึ้นทุกคนก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าร่วมอบรมกับกิจกรรมตรงนี้ค่ะแน่นอนเลยที่เราจะไปต่อยอดได้ก็คืออสมของเรานั่นเองค่ะการที่จะไปสร้างความมั่นใจแล้วก็ทักษะต่างๆให้อสมเพื่อที่จะสื่อสารไปยังประชากรนะคะชุมชนของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของนายแพทย์สสจนะคะ ก็เป็นคนที่เรียกว่าได้ใจเจ้าหน้าที่นะคะ ท่านมีความเมตตาแล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับทุกๆคน ช่วยสนับสนุนส่งเสริมในหลายๆเรื่องค่ะ เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ